บัดนี้เป็นครั้งที่45ตรงกับวันที่24ธันวาคม2 5 6 8ข้าพเจ้าในาใยชัยวัชชัยประสานขอเพ็งวาจาสัตยายพุทธมนตรยเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจารยบูชาในองค์พระอวบปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเดจล,ลุ่นหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณนีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดทงมาอนุโมทนาในการสวดสัทยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพ,พคุณพระรัตนตรัยคูบาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพ,าพเจ้าเป็นสมาธิอันคงแก่การสวดสยายมนต์ต่อไปประสวดชมนุมเทวดา สมัญตาจักขวารีสุอัคราคัจจันตุเทวตาสัตตมามุนิรายทัสสะสุนันตุสขโมกขังสักเฆกาเมตโรเปคิริศิกราตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรเทจคาเมทโรวนาคาหานิเคหาวัตุมิเคเทพุมาเจยันตุเทวชลาสาลวิสเมยะคาคันทัปนาคาอิสันตาสันติเกยังมุนวราวัจนังสัทธวโมเมสุนันตุธรรมสอนนาคาโรยัมพันตาธรรมสอนนาคาโรยัมพันตาธรรมสอนนาคาโรยัมพันตา บทสวดนามการสิทธิคาถานะโมตัสสะภคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสัณโมตัสสะภคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสัณโมตัสสะภคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกริยคาถานัตถิเมสรังอัญญพุตโตเมสรังวรังเอเตนะสัจจวัชชนะโสติเมโหตุสัพพทานันตถิเมสรังอัญญธรรมโมเมสรังวรังเอเตนะสัจวัชชนะโสติเมโหตุสัพพทานันตถิเมสรังอัญญสังโฆเมสรังวรังเอเตนะสัจวัชชนะโสติเมโหตุสัพทาน บทสวนมหากรุณิโกนาโถติอาธิกาคถามหากรุณิโกนาโถอัธยาสัพพปณนินังปุเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมโหตุสัพพปทวะมหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชนะมโหตุสัพพปัตวะมหากรุณิโกนาโทสุขายาสัพพปานนังปุเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัตวัชนะมโหตุสัพพปัวะบทสวนมหาสมัยสูตร เทวเมสุตังเอกังสมัยยังพระขวาสเกศสุวิหารติกปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกุสังเขนะสติงปัญจมัติหิภิกุสเตหิสเพเฮวะอรหันเทหิทัสหิจารโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาหนติพระขวันตานทัศนายาภิกุสังคัญจัตถโคจตุนาสุทาวาสกายกานังเทวานังเอตตถโหสศยังโหพระขวาสเกศสุวิหารติกปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกุสังเขนะสติงปัญจมัติหิภิกุสเตหิสเพเฮวะอรหันเทหิทัสหิจารโลกธาตุหิเทวตาเยปุะ นิปติตาขอนติพระวานตานทัศนายาปิกุสังคันจายานุนามยปิเยนาพระวาเตนุปัสสังเมยามะอุปัสสังมิตตวพระกวะโตสันติเกปาติกาคาถาปัสนยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาภินามาภละวะปิริโสสมมชิตังวังพหังภาษาระยะภาษาริตังวะพาหังสัมมิทยาเอวะเมวะสุทาวะเสสุเทเวสุอันตรอยิตาพระวะโตปุระโตปะตุระหังสุ อัตาโคตาเทวตาภักขวันตังอภิวาทอภิวาเทตวะเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภักขวัตโตสันติเกอิมังคตังอภัสสีมหาสมโยภวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตธรมหังอิมังธรรมะสมัยังตัฟิตายะวะอัปราชิจะสังคันติอัตาโคอัปราเทวตาภักขวัตโตสันติเกอิมังคตังอภัสสีตตาภิกขวสมาถหังสุจิตตังอัจโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเอตานิคะเหตวะอินทริยานิรักันติบันติตาติ อาตะโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภัสิเตตวะกีรังเฉตวะปะลีคังอินทักีรังโอหัดจมภเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจะขุมาตาสุทันตาสุโสนาคาติอาตะโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภัสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนาเตคมิสันติอปายะภูมิปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอาตะโคภระคาวพิขุอามันเตสีเยปุเยนาพิกขเวทัสสะโสโลกธาตุโสเทวตาสันนิปติตาโคนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังคัยยะเยปิเตภิกขเเวอหสุง อธิตมัมทานัางอรหันตโตสมมาสมุทธาเตสัมปิปะควันตานังเอตักประมาเยวะเทวตาสันนิปติตา อาเฮสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเอปิเตภิกขวิภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปภควันตานังเอตตะปรามาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายอนังนามานิกิตติสามิภิกขเวเทวกายอนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายอนังนามานิตังสุนัธาสาธุกังมณะสิคโรธาภัสสิสามิติเอวันพันเตติโกเตภิกขุปภควาโตปจารโสสงภควาเอตัถวจัก สิโลกมนุษย์กษามิยทัพพุมาตัสสิตายสิตาเครริพารังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวัสลินาโลมังสาวิสัมพโนโอทาตมานาสาสุทาวิปัสสนามานาวิลาปิญโยปัญญสเตจตววะเนกปิลวัฒเวเตตะโตอามัตยิสัทธาสาวะเกสัสสเนรรเตเทวกายะอภิกันตาเชวิชานาถิขโว เตจะอัตตปมกรงงสุตวะพุทธศาสสานังเตสัมปตระหุกยานังอมนุสยานะทัสนังอภเปเกสตมัตถะคงศาสังอัทัสตาริงสตังเอกสาสานังอมนุสยานะมัทธส่งอภเปเกนธรรมัตถกคงทิสาสภาพุทธะอหุงตันจะสพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักุมา กัตโตอมตตายสัทธาสาวกเกสัสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกบาวยีโวหังกิตายิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตาสหสาวยขาวุมมากปิลาวตวาอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนมารัมนาอภิกรมุภิกุนังสมิธิงวะนางชาสหสาเหมวตายาขานาตะควานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโน มรธรรมนาอภิกรรมงพิกุนังสมิติงวะนังสาตาคิรติสหสายขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนมรธรรมนาอภิกรรมงพิกุนังสมิติงวะนังอิเตเตโซลัสหัสสายขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนมรธรรมนาอภิกรรมงพิกุนังสมิติงวะนังเทสามิตาปัญจสตายขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนมรธรรมนาอภิกรรมงพิกุนังสมิติงวะนังคุมเมโรราชคัยโกเวบุลและสนิเวสนาพิโยนังสัตสหสัานังปยิิโรสตคุมโรราง อิโกสุปาคัสสมิติงวะนางปุริมันจัติสังราชธัตระระโถปัสสติคันทปนาอธิปติมหาราชายัสสิโซปตตาปิตาสาผาวอินทนามามาภลาอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสศสิโนปทมนาอภิกรรมุภิกุนังสมิติงวะนังทักกินันจัติสังราชวิรุณโหตประศาสติคุมบานานังอธิปติมหาราชายัสสิโซปตตาปิตาสาผาวอินทนามามาภลา อิติมันโตชุติมันโตวานะาวันโตยัสสิโนมัทมันนาอภิกรรมุภิกุนังสมิติงวันังปัจฉิมันจัติสังราชชาวิรูปะโคปัสสะสตินาคันังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุทธาปิตาสาภาโวินธนามามาภะลาอิติมันโตชุติมันโตวานะาวันโตยัสสิโนมัทมนาอภิกรรมุภิกุนังสมิติงวันังอุตรันจัติสังราชกุเวโรตัอปัสสะสติยคันังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุทธาปิตาสาภาโวินธนามามาภะลาอิติมันโตชุติมันโตวานะาวันโตยัสสิโนมมนาอภิมิกุังทมิิตงัิมาน ปุริมาทิสังทัตตารัทโททักยิเนนวิรุณหังโกปจิมินะวิรูปะโคคุเวโรอุตระังทิสังตัตตาโรเตมหาราซาตสวันตาจตุโรทิสัตถทาลมนาอทังสุวะเนกะปิลวัทเวเเทสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัจจณิกาสธรรมายาปุเตนหุเวเตนหุมิภูเจวิภูโตสะจันทโนกามาเสโทจะอินุมันทุนิมันทุจัปปะนาโทธปามันโยจะเทวสุโตจัปมาตลิจิตตเสโนจะิคันะโพนะโรราชาชนโนสโพ อาคูปัญจสิโคจิวะติมภารุสุริยวัชสาเอเตันเยจราชนคันธภาสหะราชพีมธมนาอภิกามโมภิกุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภัสสานาคาเวสาลาสหัตจักกะคัมภัลัสสตตะราอาคูปายคาสหะยาติพียมุนนาตตาธัจจะอาคูนาคาเยสาสิโนเอราโนมหานาโคโสภคสสมิติงวนังเยนาคราเชสาสหารันติทิพาทิชาปะกิวิสุจจขูวิหายาสาเตวนัมัชปตาจิตตาสุปนาอิติเซตาสัมังเตยสนามัง อภยันตธาคะราชานมาสิสุปันนาโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวจาิอุปวันตานาธาสุปันนาสารนามังังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิธาภัตตโรวสวัสติหิติมันโตยัสสิโนกายละกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวขาสาเปปจิติสุจิตติจะพะหารันโทนะมุสิณมุจีสหสัตันจะพลิปุตังปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวะพลิงเสนัางราหุปัตมุปกะรมงสมยยธานิพันธเตภิกขูนางสมิติงวนาง อาโพชะเทวาปทวิจเตโชวายตถะคามุงวัรุณาวัรุณาเทวาสมโมจเตยัสสสะสหเมตตาการุณกายิกาเอะคูเทวายัสสินโนและเสตเถทากายาสปเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนภันโตยัสสิโนมธมนาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังเวนทุเตวาสหะลีจัตอสมาจัตทุเยยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรคิตา นักตานิปุรัคิตวะอาคุมันทวะลาหกาวะสุนังวะสโสเสธโสกุปะคะบปุรินทัโททัเสตเตทัทาคายาสเพนานะตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสินโนมทัมมนาอภิกามุภิกุนังสมิธิงวะนังอาหะคุสหภูเทวะชาลมัคีสิขาเรวะอริตกาจะโรชาตะอุมาปุภะนิพัสสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุราจะอเนชกาสุเรยะรุจิราอาคุอาคุวะสวัเนสิโนทัเสตเถทัทาคายาสเพนานะตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสินโนมัมนภิิกุุท สมานามาหาสมานามนุษสามนุษสุตมากิทาปัทโสิกาอคูอคูมโนปัททสิกาอาฐาคูหาระโยเทวาเยจารโลหิตวัสิโนปารคามหาปารคาอภูเทวายัสสินโนทัศเตทัศตากายาสเพนานะตวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนมัทมนาอภิกมงพิกุนังสมิติงวานังสุกกากรุมหาอรุณาอคูเวคณะสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทววิจคนาสธามตาหาราชชามิสกกาจยัสสินโทนทัานในยังอาคาปาัชโนโยทิสอาอภิวัติทัสเตเตทัตตากายาสเพนานะตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสินโนมนธรรมนาอภิกรรมุภิกุมมนังสเมติงวะนังเหยมิตาตุสิตายามากัตตกาจายัสสินโนสัมปิทกาลามาเสถาโชตินามาจะารสวะ นิมานารติโนอาคุอัฐคุปะรนิมิตาทัสเตตัศธาทายาสเพนะนตะวันิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนมะทมานาภิกขโมภิกุนังสมิติงวะนัง สัตเทเตเทวะนิกายาสเพนานตตะวันนิโนนามันวเยนะคัอาคันชงเยจันเยสัตติสาสหะะวุทธาชาติมัติมขีลังโอคาตินามะนาสวังตะเขมมคัตระนักังจันตังวะอสิตาติตังสุพรมาปรมาโตจัสพุตตาอิธิมตโตสหัสสันังคุมาโรติโสจัสโอบาคาสเมติงวะนังตาสภมาโลกนังมหาพมาปิติตติอุปปปโนชุติมันโตพิสมังคายโยยะสัสสิโสทัสเสตอิสระอาคูปติกกวะสวัตติโนเทสัญจะมัจโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจสเปอภิกันเตสินเทเทเวสภามิปััขนะส ยงเหตะคณาถาพันธะาราเคนาพันธมัโวสมันตาปริวาเรตมาวมุจิตาโคตินังอิติตถามหาเซโนกันหะเสนังอเปสยิปันินาทละมาหะจัสรังกตวานะเพระวังยถาภาุสโกเมโคทนยันโตสวิชโกตตาโสปชวัตติสังคุโตอสยังวเศตันจะสพังอภิญญาโยวะคิตวาทันจักุมาตโตอมัตยิสัสสาสวเกสสนนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโบเตจัอัตปมการงสุตวะพุทธศาสาสันลัง วิตารากหิปรปกามุงเนสังลมบัมปีอิชโยสเพววิชิตสังฆามาพยาติตายศัสสิโนโมทันติสหภูติหิสาวกาเตชะเนสุตตาติ <c oughs> บทสวดจุลชยปรกรณ นโมเมผุทธเตชะสาระตะนะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายพาระเมสราสิทธิพมาจะอินทาจ,จัจตุโลกคคำภีกละกขะาสมุทาภูตุง,งคังคาจะสัพะมะ ชยประสิทธิพาวันตุเตชยชยตรณิธรณีอุทติอุทตีนาีินาทีชยชยข้าควรละตนละนิัสนิไรใสเสนเมรุราชพณนารชีชยชยคัมภีรสงพีทาเทนทนาคีพีสัจพูตการีชยชยทุนิมิตาโรคีชยชยสิงสิทฐานมุขชาชยชยวรุณมุขสัตตรา ชัยชัยยมปาฐจำปาทินาคกุลคันทกชัยชัยชักชนักตุรงสุกะระผู้ชงศีหพยคะธีปาชัยชัยวรุณมุขยาตาชิตะชิตตเสนารีปุนสุตินารดีชัยชัยสุขสุขาชีวีชัยชัยตรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยชัยตรณีสันตินสัทธาชัยชัยมังกราชยชภยะวเคชัยชัยวรุณยักเเคชัยชัยรคาเสสุราู้ชเตชาชัยชัยพมเบ ทขนาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปัะวิงสพังชยชยาอรหันตปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพมาสุรโค ชยชยนาโควิรุณหโควิรูปโคจันทิมาราวิอินโทเจเวนะเตยโยจจก,กูเวโรวะรุโนปิจะอคิวยโยจจปาจุนโตกุมาโรทัตระรัตโกอัถารสัมมาทวัตส,สิทธิตาปะัสะอาทโยอิสินโนส,สาวกาสภาชยรามโอภวัวนตุเตยชยธรรมโอจะสังโฆจะทัสปะรโลจะชยกังเอเตนะชยเตชนะชยสดิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยโยปิพุทธสัสเรมาโตอายังมาราสัจจาปปิมาโตปาราชโยุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตาภาหมคนามมเฮสินโนชยโยปิพุทธสัสเรมาโตอายังมาราสัจจาปปิมาโตปาราชโยุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตาอินดคนามมเฮสิโนชยโยปิพุทธสัสเรมาโตอายังมาราสัจจาปปิมาโตปาราชโยุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตาเทวคนามมเฮสินโนชยโยปิพุทธสัสเรมาโตอายังมาราสัจจาปปิมาโตปาราชโยุโคสยมโพ ธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปนคกนาเมเฮิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอแรงอยังมารัชจักปปิมโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตธาณคคนาเมเฮิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอยังมารัชจักปปิมโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสพมคนาเมเฮิโนทีเกณฑโตพธทยามมเลศกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสภตวิโพคาเรอภิเสเกสะพุทธานังอังคปโตปามทติสุนคตังสุมังคัลังสุปัปตังสุติตังสุขโนสุโมหุโตจัสุจิตทั้งพมจาริสุปัตคินังขายะกามังวจขามังปัตคินังปัตคินังบโนกามังปณิทเตปัตคินาปัตเขเนานิกตะวานะละพันตเตปัตเขเนเออัฏฐะรธาสุกิตาวิรุณหพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหตาสหัสเพหิอติพีสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงธานีอธิกตาตติกกาาายุุสทห สุกิตาหอนตุสัพพธารักขันตุสัพสตานังรักขันตุชินาศาสนานังยาคาจิปัทนาเตสังสัพเปปุเรนตุมโนรัตถายุตกาเลปวัตสตุวัสังวัสาวะราหะกาโสคาจุปทวัตเตสังนิวารีนตุจัสัพพธากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะทาระหังบทสวดธรรมะนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังพระกวาสาวัติยังวิหารติเจตวเนอนาคะปินทิกสะอารเมตตะโขพระกวาภิกขุอามันเตสิภิกขวติปัทันเตติเตภิกขุพระกวาโตปจัตโสรทรงพะกวาเอตตะโวจะอุปถาวาะภิกเเวตตาคตาณนาอนุภัาวาตาคตานังทิตตาวะสาธาตุตมัติตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราอนิจจติตตานตาคโตอภิสัมพุทธิอภิสมเมติ อภิสัมพุธิตวะอภิสเมตตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตตะเปติวิวรติวิภัชติอุนาทีการโรติสเพสังขาราอนิจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสัตถาตุกตมัติตาธรรมะนิยมตาสเพสังขาราตุกาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติิภิสัมพุชิตตวะอภิสเมตตวะอจิคติเสเสติปัญญาเปติปัตตาเปติวิวรติวิภัชติอุตานีการโรติสเพสังขาราตุกาติอุปปาาาาาาาททวววิกเตตนนอุ ที่ตาวะสัตธาตุธรรมทิตา,า,ตาธรรมะนิยมตตาสเพธธรรมะอนัตติตังทถาทตโออภิสมุปติติอาภิสมีติอภิสมุปิตวะอภิสมตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปตะเปติวิวรารติวิภัชติอุนาติอุตานีกรโรติสเพธธรรมะอนัตติอิทามวจปขวะเอตตัตมะนาเตภิกขุปขวะโตภาสิตาอภินันทุนติบทสวดพัทก,รก,รการตคาถา อติตังนานวาคัเมยะนปะติกังเถอานาคาตังบุตรคนไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยทาตีต่มปะหีนาตังอปตันจะอานอาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยทำมังตถาตถาวิปัสสติอสังเฮรังอสังคุปังตังวิทามนุภะรุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างจมแจ้งไม่ง,นงนอนเงนคอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญามารณังสูเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นอฮิโนโสังฆะเรนเตนะมหาเสนนะมัจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจุราชซึ่งมีเสนามากะไม่มมีสำรับราเอวังวิหาริมาตาพิงโ,ฮโ,ฮโหรัตตะมะตันติตังตังเวพตเทกัตโตติสันโตอจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม ระสดธรรมสังเวค ัจจเวกขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและโลกธรมนามธรประมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกคาสังขารคือร่างกายจิตใจและโลกปรมนานธรรามทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอัทุกวางชีวิตตัางชีวิตเป็็นนนนขขออองงงงงงไมมมม่่่ยยยยยยัััืืทุกรคววาาตเปส มริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะนะปะริโยสานังเมชีวิตตางชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอันนี้จะต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะนงเมนี้จะต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะวรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ทั้งอยู่นานนะเปตะวิญญาโนครัน้นปัาศจักวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาติเสสตจิจากทอนทัพปะทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงารังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้รัตทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อันิจจาวัตสังคาราสังคารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออปาปะทะวะยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตตวันิรศชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นศขอย่างยิ่งสเพสตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก,กาลังตายอยู่มาเรงสุดจะมาริสเรที่ตายแล้วและกาลังจะตายตะเทวหังมาริสามิเรา,เา,าก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัททิเมเอธะสังสยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีกับเราเลย อสวดเมตตายังก so ินจิกังกินจิกุสลังกำมังสเพหิพัตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตตพรโตเยเทวาอสังมิงธานีอธิกตาธิกายุกาสตาหนตุสุขิตาหนตุทุกขาพมุชนตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาพมุชนตุสเพยติกาสุขิตาหนตุทุกขาพมุชนตุ พระมณตุสเพย์อัจต e, ิกาสุกิตาหอนตตทุกขาพระมณตุสเพย์พิสาสเพย์ยขาสเพย์เปตาสุกิตาหอนตตทุกขาพระมณตุสเพย์อาจาริยุปชัยยะสุกิตาหอนตตทุกขาพระมณตุสเพย์นักตาสุกิตาหอนตตทุกขาพระมณตุสเพย์เทวาสุกิตาหอนตตทุกขาพระมณตุสเพย์สมะตินางสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมพุทธิสัตโตอะคันติมายะอิติภควานโมพุทธิสัตโตอะคันติมายะอิติภควานโมพุทธิสัตโตอะคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ย่าเทวตาสันติวิหารวาสินิโตเปกาเรตโพธิกาเรตาหิงตาหิงตาธรรมทานเนนภวันตุปูชิตาโสติงกะรติทาวิหารมันเะเลเทราชมาชานาวกกาจพิกวสารามิกาธนปติสุภุปปาสกาขามาจเทสานิขามาจอิสาราสัมปานาภุตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภูชาเยปิจัดอันดสัมภวาสังเสตชาตาอัตโบปปารติกานิกานิยังธรรมวรังปฏิจเทสะเภปิทุกขสกฤรอนตุสังขายังธาตุเทรังสตังธรรมโมธรรมธราจโปคนาสังโฆโหตุสมะโควะหัตถายาจัยยตายาจอัมเฮระกตุสัทรโมสเภปิธ มัจจานิโนวุตถิงสัมปะุนียามาัชเมอริยปเวทิเตปสันนาหนตุสเพปพิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทวุปวัสตุบุติภาวายสัตตานังสัมมิทังเนตุเมธานีมัตตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตะการอายวังธรรมเณรังชาโนปชังรักขันตุสพัพพตาเทวตาวิโยชนะคาถา,าทุกขปตตาจะนิทุกขะพยาปตตาจะน,นิพยาโสกปตตาจะนิโสกหนตุสเพปะ ปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปทับสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังตทันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทาภาเวนาพิรตาคอนตุขจันตุเทวตาคาตาสุมังคอนคาถาโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนโสติคอนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัฒมานุภาเวนโสติคอนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนโสติคอนตุนิรันตรัง สเพพุตทาัปะปตตาปเจกนันจะยังพลังอรันตันจะเตหนาระคังปนามิสปพโสสเพพุทธาวัลปปตาปเจกนันจะยังพลังอารันตันจะเตหนาระคังปนามิสปพโสสเพพุทาพัปปตาปเจกนันจะยังพลังอารันตันจะเตหนาระคังปนามิสปพโสสเพพุทาพัปปตาปเจกนันจะยังพลังอรันตันจเตเนาระคังปนามิสปพโสสเพภุทาพัปปตาปเจกนันจะยังพลังอรันตันจะเตหนาระคังปนามิสปพโสสเพพุทาพัลปะรตาป เจกนันจะยังพลังอารันธนาจเตเห็นรังพนรมิสปโสสัพเพพุฑาภรปตาปเจกันนันจะยังพลังอารันตธนนจเตเห็นอรักมพนามีสปโสสัพเพพุฑาภรปตาเจกันันจะยังพลังอารันตานนจเตเห็นอารักมพนามิสปโส ด้วยอนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสุสวรรคารายขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นเสาบัตรสรีมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก่ข้าพได้ปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อสดชืินมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพมันชอบทําคําว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยาได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านํารงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนโมส,สาธุในการบุญกุศลนี้ ปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิทายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลน้องพปงที่สามสิ่งอมูลเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวนุภาพและลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้ชาทุกการเทิน